วัสดีคฮะอยู่อยู่อยูกลัวจังเลยครับอยจะหมัดจะมวยจะคยวยอะไรก็เลงของมือเควินได้เลิกฮีโร่ออกลงจะสับหน้ามือเย็ดมา เออเฮ้วินเจมาพอดีครับโอ้โหสวัสดีห่าชันซิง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 ขึ้นมาบนหลังฉันสิช่วยพาฉันไปด้วยกันนะ Nice.